เบิ่งอันนี้อิหยังกัดต้นเขาเนาะนี่เนาะ นี่ประเด็นนั่นอัน ตอนไว้ประเด็นยังบ่ทันได้มานี่ นี่ก็เกิดหากแล้วประเด็นยังบ่ทันเอามาเอาออกไปอยู่ พุ่นประเด็นตอนไว้ฮอดพู้นเนาะนี่ก็ตอนไว้พี่น้อง ตอนไว้ นี่ก็ตอนไว้ เบิ่งบักนาวพุ่นหน่วยบักใหญ่ เบิ่งพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่ ห้อยต้นนี่เต้นอยู่พุ่นหน่วยใหญ่คักหลาย อันนี้ประเด็นเอาอั่นเตยมาปลูกให้นาย งามงามพี่น้องเตย ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ดกคักดกแน่พี่น้อง นี่เตยงามงามหอมหอมบ่ได้เฮ็ดอิหยังจักเทื่อ อันนี้กล้วย กล้วยมันออกหน้าแล้งมันบ่ค่อยนั่นแต่ว่าแก่แก่แล้วล่ะยังบ่ทันได้นั่น โอ้ยแก่แล้วหน่วยอ่องปองแองแปงอยู่แก่แล้ว เบิ่งกล้วยแก่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ออกหลายหน่ออยู่ปีนี้ประเด็นสิขอเพิ่นไปปลูกไว้บ้านอยู่ เหมารถเข้าไปคันลูกบ่มาหาก็สิเหมารถพ่อใหญ่นายร้อยล่ะไป พ่อใหญ่นายร้อยบอกว่าเหมารถข้อยไปอุดรพะนะข้อยเอาหกพันพะนะเติมน้ำมันเองพะนะ โอ้ยบ่มีเงินปานนั้นล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย แต่เหมาไปลพบุรีก็เอาสี่พันพู้น บ่มีเงินดอก มีก็บ่พอสิได้นั่นดอกห่าเที่ยค่าเหมารถไปก็สิไปซื้อกินอิหยังบ่มีเงินแหม คันประเด็นมีเงินประเด็นบ่ว่าแล้ว ประเด็นบอกเพิ่นอยู่คันมีเงินบ่ว่าแล้วข้อยให้เป็นหมื่นพู้นล่ะว่าซั้นดอก ข้อยบ่มีเงิน มันบ่มีเงินก็ลำบากพี่น้อง มีแต่พอได้อยากได้กินบ่ได้มีหลาย หวัดดีเด้อพี่น้องโอ้ยออกมานี่จั่งค่อยรู้จักว่าหน้าโทรศัพท์มัน จักแม่นเปลี่ยนซะเด้อบัดนี้ หน้าโทรศัพท์เปลี่ยนคักเปลี่ยนแหน่ โทรศัพท์เปลี่ยนเบิ่งพี่น้องประเด็นสิให้เบิ่งประเด็นปลูกของไว้ อันนี้ประเด็นเอาออกมา มันเลยตายมันถูกแดดไว้ เบิ่ง ประเด็นเฮ็ดอั่นอั่นเอาใส่ขวดน้ำพี่น้อง มันออกรากประเด็นเลยเอามาปลูกมันกำลังป่ง มันกำลังป่งขึ้นมา อืม ได้ตายซ้ำ บ่ได้แท้บ่เป็นตาเอาอั่นไปอั่นอันนั้นเนาะ ประเด็นเอาใส่ในกระถางแล้วบัดนี้น้ำขังมันเลยตายพี่น้องเอ้ยนี่ เลยตายแต่ว่าก็หลายต้นอยู่ดอกซุมบ่ตายประเด็นก็สิอั่นนั่นอยู่ บ่บ่ตายก็สิเอาไว้จั่งซี้ล่ะ นี่ก็สิยังบ่รู้ว่าสิตายจั่งสิเป็นต้นอิหยังมัน อืม อืมพี่น้อง มะเขือ นี่เป็นหน่วยประเด็นเก็บไปกินแล้วหน่วยหนึ่ง กำลังสิเป็นขึ้นมาอีกอยู่ ไข่องป่องแองแป่งอยู่ โอ้ยพี่เบิ่งพี่น้องหน่วยมัน พู้นข้างบนนั่นก็หน่วยพู้นน่ะ เป็นหน่วย ข้างล่างก็เป็นหน่วยข้างบนก็เป็นหน่วย กำลังสิเป็นหน่วย อ้าวหมากพริกอันนี้มึงหมากพริกประเด็น ประเด็นก็เก็บหมากพริกอันนี้ล่ะไปเฮ็ดพริกน้ำปลาให้เพิ่นกิน นี่กำลังแดงรุ่นนี้ บ่ทันได้ออกดอกอีกอยู่ เป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรุ่นไปบ่ทันออกดอกเลย เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป อึบโอ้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  ปลูกพอได้กินพี่น้อง ตซุมพู้นกำลังงามหมากพริก ปลูกไว้ให้นายนั่นล่ะ เบิ่งมะเขือเทศพู้นหน่วย